CUTE CULTURE ค่ะ ขายเครื่องสำอางแล้วก็เครื่องประดับค่ะ เครื่องสำอางจากเกาหลีฮ่องกงแล้วก็ญี่ปุ่นค่ะ ใช่ค่ะ ก็นำเข้าถูกต้องตามกฎหมายค่ะ ก็ผ่านอย.เรียบร้อยแล้ว ราคาที่นี่ก็มีหลายเกรดอะค่ะ เครื่องสำอางตั้งแต่เกาหลีซึ่งราคาสูงหน่อยถึงเกรด ต่ำลงมา ราคาก็ไม่แพงมากอะค่ะ สินค้าขายดีของทางร้านนะคะ ก็เป็นมีเบอร์กาโม่ค่ะ เป็นแอมพูจากเกาหลีอะค่ะ อันนี้จะ วิจัยโดยบริษัทซัมซุง ค่ะ ก็ช่วยทำให้หน้าขาวใสแล้วก็ลดริ้วรอย